สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะอธิบายในเรื่องของการจัดการ static file นะคะ static file ก็คือไฟล์ต่างๆนะที่เราต้องการใช้งานในเว็บแอปพลิเคชัน ซึ่งไฟล์เหล่านั้นมักจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการที่จะกำหนดรูปแบบการแสดงผลของเว็บไซต์นะให้อยู่ในรูปแบบเดียวกัน เราก็สามารถที่จะสร้าง ซี เอส เอส ไฟล์ขึ้นมานะคะ อย่างเช่นอาจจะอยู่ในไฟล์ชื่อว่า style dot ซี เอส เอส นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะการเขียนโปรแกรมเว็บแอปพลิเคชันมันก็สามารถที่จะไปรันสคริปต์อื่นๆนะขึ้นมาทำงานด้วยก็ได้นะอย่างเช่นไปรัน JavaScript นะคะ เราก็เอาไฟล์ที่เขียนด้วยภาษา JavaScript นะคะก็มาเก็บไว้ใน directory เฉพาะนะคะ หรือในเรื่องของรูปภาพนะเราก็จัดเก็บใน directory ที่เป็น image เฉพาะนะอย่างเช่นพวกโลโก้ต่างๆนะคะ ทีนี้ในตัวอย่างนี้จะเห็นโครงสร้างของการจัดการไฟล์ใน node.js นะคะ เขาก็แนะนำนะว่าเราก็ควรที่จะจัดเก็บพวก static file อยู่ใน directory ที่เรียกว่า public นะคะ ส่วนเว็บเพจต่างๆนะที่ต้องการให้แสดงผล เราก็ควรที่จะจัดเก็บอยู่ใน directory ที่เรียกว่า view นะคะ แล้วถ้าหากว่าแต่ละเว็บเพจมีการเรียกใช้เทมเพลตที่หน้าตาแบบเดียวกันนะอย่างเช่นเรียกใช้ header นะคะเราก็ควรที่จะจัดการนะอย่างเช่นอาจจะสร้าง directory ชื่อว่า partial ขึ้นมา แล้วก็เก็บพวก header เก็บไว้ จริงๆ การกำหนดชื่อย่อยของ directory เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ หรืออชื่อย่อยของ public view อะไรต่างๆ นี่ก็เปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน แต่ว่าก็อยากให้ใช้ตามที่เขากำหนดไปนะคะ ในการกำหนดให้ node.js Framework สามารถที่จะทราบนะคะว่า static file ของเราอยู่ที่ไหนนะคะนั่นก็คือเราก็ใช้คำสั่ง app use นะแล้วก็ระบุให้ express นะคะกำหนดนะคะว่าอยู่ที่ directory นะที่ชื่อว่า public นะคะแล้วก็ view นะก็อยู่ใน directory views นั่นเองนะคะในหน้าหน้าต่างเนี่ยก็แสดงโค้ดนะคะซึ่งเมื่อไรก็ตามที่เราเรียกใช้ อี เจ เอส นะคะเราก็ต้องระบุนะคะ set real engine ให้ node.js เนี่ยได้รู้จักนะคะแล้วก็มีการระบุตัว directory นะที่เก็บ view นะของเว็บแอปพลิเคชันรวมไปถึง static file นะคะก็สองบรรทัดเนี้ยสำคัญนะคะ ทีนี้ส่วนโค้ดข้างล่างตรงนี้จะเป็นโค้ด routing นะที่ได้อธิบายในคลิปก่อนหน้านะคะ ในตัวอย่างเนี้ยเราจะ ยกตัวอย่างการ สร้าง เทมเพลตขึ้นมานะโดยที่เราจะส่งพารามิเตอร์นะไป render ในเทมเพลตนะคะ เราจะกำหนดใน routing นะคะ profile นะคะ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิด user เขาส่ง request นะกำหนด path profile เข้ามานะคะ ตัว node.js นะคะ จะ นำเอาพารามิเตอร์เหล่านี้นะนำเอา title นะนำเอา name นะส่งไป render ใน profile dot ejs นะคะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบของการสร้าง template ที่มัน dynamic ขึ้นนะคะ นั่นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะส่ง ตัวข้อมูลอะไรต่างๆที่เราต้องการให้มัน render ตามการเปลี่ยนแปลงเนี่ย นะไป render ที่ตัว template ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เราต้อง จัดเตรียมนะก็คือจะส่งพารามิเตอร์อะไรนะที่จะไป render ใน template รูปแบบของข้อมูลที่ส่งไปก็เป็นลักษณะของ JSON อย่างง่ายนั่นเองนะคะ ซึ่ง title ก็คือ key นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น value ที่สอดคล้องกัน นะเพราะฉะนั้นไอตัว ตัวแปรตรงเนี้ยนะซึ่ง ตัวแปรตรงนี้ก็จะถูกใช้เป็นการ เป็นตัวแปรอ้างอิงนะอยู่ใน template นะคะ ทีนี้เรามาสร้าง template นะ profile ก็อยู่ใน view นะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้ก็สร้างไปแล้วนะคะ template อันนี้นะก็จะมี การอ้างอิงไปยังตัวแปรนะที่ส่งมานะจาก อี เจ เอส นั่นเอง นะ format ของเขาที่เขียนอยู่ก็ประมาณเนี้ยนะก็คือระบุชื่อ key อันนี้ก็จะเอาค่า title มาใช้งานนะคะ หรืออ้างอิงไปยัง name นะก็เอา ค่าของ name มาแสดงผลนะคะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะในการจัดการ เพราะว่าเราทำการจัดการไฟล์ static นะเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็น ซี เอส เอส นะคะเราก็สามารถที่จะเอาไปจัดเก็บนะอยู่ใน โฟลเดอร์ ซี เอส เอส ได้นะอย่างเช่นในตัวอย่างเนี้ยนะคะเราเอา คำสั่ง ซี เอส เอส ทั้งหลายที่เราต้องการให้เว็บเพจเนี่ยนำไปใช้เนี่ยมาเก็บไว้ในไฟล์ชื่อว่า token dot ซี เอส เอส เพราะฉะนั้นในตัว profile dot ejs เวลาที่เราอยากจะใช้ก็ใช้คำสั่งลิงก์ธรรมดา นะคะแล้วก็อ้างอิงไปยัง path ซี เอส เอส นะแล้วก็ระบุไฟล์ ตัว node.js เขาก็จะไปเอา ซี เอส เอส ตัวนั้นขึ้นมาทำงานนะคะ ทีนี้เราไปทดลองนะรันสคริปต์นี้นะจะได้เห็น เมื่อเข้ามานะนี่จะเป็น path นะ path แรกก็คือ backslash นะคะ path แรกนี่จะใช้การ routing นะไปยัง index dot E J S นะซึ่งก็มีการอ้างอิง header นะคะสิ่งที่เราต้องการดูก็คือ profile นะซึ่งเราสั่งให้มัน generate ขึ้นมานะคะในการ render นะด้วย E J S เราส่ง parameter ก็คือ title สวัสดีนะก็จะเห็นว่ามันก็ขึ้น title สวัสดีอยู่ข้างบนนะเนื่องจากว่ามันไม่ได้เป็นข้อมูลที่เอามาแสดงในเว็บเพจนะคะส่วน name ตรงนี้นะ good customer ก็ได้แสดงผลแล้วนะทีนี้อยากจะให้ดูนะว่า directory name นะคะเวลา path เขาอ้างอิงนะก็จะเห็น อย่างที่เรากำหนดนะว่าเรามักจะเขียนว่า path join dir name นะคะเราใช้ console dot log นะแล้วก็ double underscore dir name เราจะเห็นนะว่า directory นี้ก็คือ directory ของโปรเจกต์นั่นเอง เพราะฉะนั้นนับจากนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ถัดไปนะซึ่งถ้าเราอ้างอิงไปที่ view นะมันก็จะเป็น node แล้วก็ backslash view นะอ้างอิงไปที่ public นะมันก็จะเป็น node project backslash public นั่นเอง อันนี้ก็เป็นลักษณะของการอ้างอิงไฟล์นะที่มีการจัดการใน E J S คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ